เป็นมะเร็งที่ไหนคะ
ปากมดลูก
มะเร็งปากมดลูกแล้วหมอบอกระยะไหนคะตอนที่เป็น
ระยะสุดท้ายจ้ะตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ค่ะพอลิน่าเคดีอย่างเดียวหรือว่ามี
ในที่ค่าด้วยค่ะ
ไนติก้ากับพอลิน่าเคดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
เชื้อหายหมดแล้วค่ะ
โอ้เชื้อหายหมดเลยเหรอ
หมอบอกให้มากลับมาอยู่บ้านเดือนเดียวก็ตาย
เหรอทำไมทำไมถึงกล้าที่จะแนะนำคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคะ ไม่คิดเหรอว่าแนะนำเขาแล้วเกิดเขาเป็นอะไรไปนี่จะเสี่ยงไหม
ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่บอกว่าถ้าคุณกินคุณก็มีโอกาสหาย ถ้าคุณไม่กินคุณก็ตายอยู่แล้ว
อืมอ๋อ
ก็ลองดู
เหรอคะ
เขาก็ไม่ยอมมาเลยตอนแรกนะ แต่ว่าลูกเขาบังคับให้เอา
แล้วเรากลับไปตรวจเลือดอีกใช่ไหมคะของมะเร็งปากมดลูก
กลับไปสวดอีกสองครั้งครั้งแรกสวดหมอบอกว่าเชื้อเชื้อยับยั้งอยู่กับที่ พอจุติอกหมอบอกว่าหมดเชื้อแล้ว
ค่ะแล้วตอนนั้นยังยังคงรักษาทางการแพทย์อยู่ด้วยไหมคะ
ไม่ไม่รักษากินยาตัวนี้อย่างเดียว
ไม่เลย ของพอลิน่าเคดีของเรานี่นะคะที่เป็นน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้า
ขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขแล้วก็ชีวิตสมบูรณ์แข็งแรงนะคะดีขึ้นทุกวันค่ะสวัสดี
จ้า